สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ TOYOTA ALTIS นะครับ รถยอดนิยมอันดับหนึ่งของ Toyota ประหยัด ทน อึดแข็งแกร่ง ไม่จุกจิก TOYOTA ALTIS นะครับ ไปที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยแล้วกัน ห้องเครื่องกันก่อน ห้องเครื่องคันนี้เดิมมากนะครับ รถคันนี้ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนหนักถึงโครงสร้างภายในนะครับ ตัวหนังสือคมคมเม็ดอาร์คคมคม ซ้ายขวา นี่ติ๊กเกอร์ mark มีหมด คมคมนะฮะตัวหนังสือคมคมนะครับเบ้าโช้คคมคมเครื่องยนต์นิ่งๆตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ iPhone เครื่องจะดังนิดนึง แต่ตัวจริงไม่ดังเลยนะฮะตัวจริงไม่ดังเลย เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แห้งๆนะฮะแห้งๆไม่มีควันนะฮะชักไม้วัดแล้วไม่มีควัน เครื่องไม่หลวมนะครับ เครื่องไม่หลวมครับฝาโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมๆไปดูภายนอกกันคันนี้สวยครับคันนี้ไม่มีกระแทก ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้าง มีพ่นสีทำสีภายนอกแค่นั้นเอง ทะเบียนกรุงเทพภาษีไม่ขาดนะ เอกสารพร้อมโอน 169,000 บาทพอรถปี 2014 นะฮะ รถปี 2014 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท เดี๋ยวไปดูรอบรอบตัวรถกัน ALTIS 1.6E นะฮะ ไฟท้ายตัวใหม่แล้วก่อนเปลี่ยนโฉม ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับฝาทงไฟท้ายก็สะอาด รถเราฟอกทำความสะอาดทุกคันไม่มีไรฝุ่นนะครับ 1.6E นะครับ Corolla Altis ปี 2014 นะครับ ปี 2014 ขอย้ำ รถปี 2014 ธันวา น่าจะธันวาหรือว่าอะไรอ่ะ ผมเห็นแวบๆ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวดูให้อีกทีเนี่ยแป๊บนะ เอ้ย เดี๋ยวดูให้เลยแป๊บหนึ่ง14 ตุลาคม 14 ตุลาคมที่เสียบุรีรนภายในก็เบาะหนังนะครับเบาะในเบาะหนังเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติภายในเบาะหนังเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะครับ ภายในเบาะหนัง สะอาดนะครับ เราฟอกทำความสะอาดหมดไม่มีไรฝุ่นทุกคันนะฮะรถเราทุกคัน <coughs> ฟอกทำความสะอาดหมด ไม่มีไรฝุ่น สะอาดสะอ้านสะอาดสะอ้านไปดูรอบคันกันรถปี 2014 1.6E นะฮะไปดูรอบๆคันกันเครื่องยนต์ดูและภายในดูและประตูข้างหน้าขวาเดี๋ยวประตูหน้าขวาเดี๋ยวไปดูหน้าขวากัน 2014 นะครับ เราขายไม่แพง 169,000 บาท เอาไวเศรษฐกิจแบบนี้ เงียบๆแบบนี้ เราก็ไม่อยากเอาเปรียบผู้บริโภคมาก ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อน 3,000 ผ่อน 3,000 นิดๆ ผ่อน 3,000 6 ปี 3,000 6 ปีนี่ถูกมาก ถูกมาก ผ่อนไหวๆ สบายๆ เอาติดด้วยปีใหม่ด้วย ปี 2014 นะฮะ กระจกไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ มองข้างมีไฟเลี้ยว เดี๋ยวเปิดให้ดู <coughs> ไมล์ 180,000นะครับ เดี๋ยวถ่ายเป็นแมนนวลให้ดู มองข้างเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ เห็นปะมองข้างไฟเลี้ยว <coughs> ของข้างไฟเลี้ยว ปรับไฟฟ้า ประตูหลังขวายังไม่ดูเลยก็เหมือนประตูหลังซ้ายแหละ นะครับ <coughs> ประตูหลังซ้ายก็ปี 2014 1.6E 169,000 บาทพอ ให้ลูกค้าผ่อนสบายๆเดือนละ 3,000 นะครับผ่อนสบายๆเดือนละ 3,000 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับมิจฉาชีพก็จะไปขาย 120,000 80,000 100,000 แต่ถ้าเห็นรูปแบบนี้เสียงแบบนี้รูปภาพแบบนี้ซ้ำกับคนอื่นคนอื่นขาย 169,000 บาทแต่ ไอ้หมอนี่ขาย 100,000 บาทหรือว่า 120,000 บาทหรือว่า 80,000 บาทนั่นคือมิจฉาชีพนะครับอย่าไปอวดฉลาดอย่าไปอวดเก่งว่าเราหาของถูกได้ด้วยคนนี้ขาย 80,000 เองเรามัดจำคนนี้นะไอ้น้องเบอร์บัญชีหน่อยมัดจำเท่าไหร่ 5,000 ครับพี่โอเคพรุ่งนี้ไปดูรถนะปุ้ยตื่นเช้ามาโทรหาไม่ติดนะโทรไม่รับ โดนบ่อยโดนเยอะมาที่เต็นท์ผมเยอะ ตามมาเยอะ ตามมาเยอะมิจฉาชีพมันจะไปอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะมิจฉาชีพมันก็ไม่รับโทรศัพท์พี่ดิครับ แล้วยิ่งมัดจำ 5,000 ด้วยของเรามัดจำ 3,000 นะครับ ไม่แพงหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดมาดูมาชมรถเองก็ มัดจำ1,000 เดียวก็ได้ไม่ซีเรียสเงินมัดจำไม่ซีเรียสฮะ ซีเรียสก็คือเครดิตลูกค้าต้องดีนะฮะไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับซื้อสดลดได้อีกนิดหน่อยนะครับถือว่าปี 2014 ขายราคานี้นี่แบบโคตรเห็นใจประชาชนโลก โคตรเห็นใจประชากรไทยเลยนะฮะราคานี้นี่แล้วรถไม่ชนนะรถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับรับประกันรถไม่มีชนไม่มีคว่ำเครื่องเกียร์ดีรับประกัน30 วันหลังการขายนะฮะเครื่องเกียร์รับประกัน30 วัน